มีหยังหลายครับพี่น้อง มื้อนี้ตัดหญ้าครับผม ตัดหญ้าป่ายางครับผม นี่ครับ กับเครื่องไอ้เขียวตัวแรงครับผม ก็มารีวิวให้เบิ่งครับผม ชีวิตของการทำงานครับผม ทำงานรายวันครับผม รายวันครับผม วันละ 300 ครับ นี่แหละครับ ตัดหญ้าเบิดมื้อฮอด 5 โมงแลงพุ้นล่ะครับ 5 โมงเป็นเวลาเลิกครับผม ชิวๆครับผม กับหม่องเฮ็ดงานครับผม บ่ได้เบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ครับ อยู่หม่องเฮ็ดงานครับผม เนี่ยครับ สบายสบายครับผม แต่บ่มีหยังหลายครับผม เนี่ยครับ ฮอดพู้นเลยพี่น้อง ฮอดยาวๆ ฮอดพู้นนะ เห็นเนาะ ไกลบ่ เนี่ยครับ โคตรไกลนะครับ โคตรฮกนำ ว่าหั้นกับพ้อแมงป่องตัวหนึ่งครับ ตัวบักใหญ่เลย นึกว่าแมงเม่า ที่ใดแมงป่องครับผม เป็นบ้านเฮานี่เอาไปทอดแล้วครับ แซ่บๆครับผม นี่ครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผม มันฝนจะตกเลยครับพุ่น ภาวนาให้มันตกครึ่งมื้อนะครับ ได้หยุดงานครึ่งมื้อครับผม คลิปนี้บ่มีหยังหลายครับ รีวิวหม่องเฮ็ดงานครับผม สวัสดีครับ